เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับนี่ผมมาชี้เป้าบ้านสวยๆชมเล็กซื้อเล็กอยู่นะครับ เป็นสไตล์บ้านสวนนะครับ พื้นที่2ไร่มีบ้าน2หลัง วิวภูเขาบรรยากาศดีทำบ้านไร่บ้านสวนบ้านทุ่ง เหมาะๆเลยทีเดียว ติดถนนนะครับ เดินทางสะดวกสบาย ถนนลาดยาง มีเพื่อนบ้านน้ำไฟสะดวกไม่เปลี่ยวไม่กันดารบ้าน2หลัง ทรงโมเดิร์นนะครับ แล้วก็บ้านยกพื้นอีก1หลัง พื้นที่2ไร่ น้ำไฟพร้อมนะครับ แปลงนี้ไม่เปลี่ยวนะครับ สามารถเข้าอยู่อาศัยได้เลย เดินทางก็สะดวกใกล้ตลาดไม่ไกล ในสวนก็ปลูกต้นไม้ปลูกผลไม้ไว้หลากหลายชนิดเลยครับ พืชผักก็มีผลไม้เก็บผลผลิตได้แล้วก็มีครับ กล้วยมะม่วง ข่าตะไคร้มีพร้อมครับ มีฝรั่งด้วยครับ ท่านใดสนใจก็ไปดูฐานที่จริงกันได้ แปลงนี้อยู่อำเภอเลาขวัญจังหวัดกาญจนบุรีครับ เป็นเขตติดต่อกับจังหวัดสุพรรณบุรี ก็จะมาใกล้กับจังหวัดสุพรรณบุรีมากกว่านะครับ โซนนี้เอกสารสิทธิ์โฉนดคุดแดงครับ ราคาเปิดมาที่1,800,000 บาท ท่านใดสนใจติดต่อผู้ขายโดยตรงได้เลย เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้นะครับ สามารถติดต่อนัดหมายโดยตรงได้เลย คลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ